สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4 สิงหาคม เช้าวันนี้นะครับ เมษาก็ตื่นมาตอนเช้า มา ทำการบ้านต่ออีกหน่อยระบายสีวาดรูปทำเมื่อวานนี้หลังจากที่ได้รับงานมาต้อง แต่งเขียน
กินข้าวน้อยกินข้าวคำเดียวอยู่เนี่ย
นั่นเขียนบทความเกี่ยวกับวันแม่ครับผม ก็มีเสียน้ำตากันบ้าง ตามนิสัยของดารานักแสดง กว่าจะเขียนได้เราต้องบีบน้ำตาเขาเรียกเค้นอารมณ์ เค้นอารมณ์นิดนึง นะใช่ป่ะตอนนี้ก็ได้บทความแล้วก็รูปออกมาแล้วนี่ครับ อันนี้ต้องบันทึกเอาไว้เป็นไอ้นี่เลยเนี่ย
ที่ จริงเธอต้องให้ถึง9บรรทัด
9 บรรทัดด้วย
แต่ว่ามันเขียน8บรรทัดเพราะว่ามันเหนื่อยเขียนแล้ว
ก็ไม่เป็นไรหรอก
เจ็บมือด้วย
มันอยู่ที่ว่าเราได้ความไอ้นี่ป่ะถ้าเกิดอยากเขียน9บรรทัดก็เขียนตัวใหญ่ๆห่างๆไง นี่ก็โอเคแหละ
ไม่ต้องให้เขียน
ดีแล้วหรอกดูหน้าเด็กครับ เอาไว้ดูเป็นประวัติการนะ เขียนเรื่องเกี่ยวกับวันแม่
แม่มันเรียงกันสวยๆแม่เบอร์เบอร์มองไม่เห็นอะไร
ลายมือดูลายมือ
แม่หล่นมาบรรทัดที่10บ้างเลยเหรอเมย์
เอามุม
หล่นลงมาบรรทัดที่10บ้างเปล่า
นี้คอยดูตลอด
9พอดีเด๊ะเลยเหรอ
โอเค
8 8